สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้าชมนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ ดับเบิลยู เอ็น Beta Channel ช่องนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องลูกค้าเป็นในส่วนของ ASUS ROG จี หนึ่งห้า จี แอล ห้าสี่สอง แอล ไอ นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เย็นที่สุดนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับเป็นสเปคนะครับ Core ไอ เซเว่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ดูที่ Device Manager นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Core เอ่อ ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ อยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ จี พี ยู นะครับ เป็น Nvidia GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับ Memory อยู่ที่ สี่ จิก สี่ จิก ดี ดี อาร์ หก นะครับ ทีนี้ผมได้แปลงนะครับ จาก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะครับ ให้เป็นในส่วนของ Nvidia Quadro ที สองพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรกที่เราเช็คกันเรามาเช็คกันใน Device Manager นะครับ ลำดับถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คกันในที่ ซี พี ยู Z นะครับ ของ Tech Power Up นะครับ เมื่อเราเปิด จี พี ยู Z ขึ้นมานะครับ Card Name เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ โดยการแปลงจากการ์ดเล่นเกมเป็นการ์ดทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Nvidia Quadro ที สองพัน เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เช็คที่ System ของเครื่องนะครับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดจอที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็น Nvidia Quadro ที สองพัน นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ test นะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบในในส่วนของโปรแกรมที่ชื่อว่า SpecViewPerf นะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมานะครับ อ่า ใน SpecViewPerf นะครับ ผมจะเลือก test นะครับ ที่โปรแกรมในส่วนของ Maya ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา test ในส่วนของ SolidWorks อีกทีนะครับ เมื่อเราเลือก Maya แล้วนะครับ ผมกด Run เลยนะครับ เดี๋ยวพอ Run เสร็จแล้วจะได้สเปคการทดสอบออกมาเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ผม test ในส่วนของโปรแกรม Maya นะครับ การ์ดจอเดิมเป็น Nvidia GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti สี่ จิกะไบต์นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแปลงมาเป็นในส่วนของ Nvidia Quadro ที สองพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้โปรแกรม Test Spec Viewperf นะครับ เดี๋ยวเราเรามารอดูกันนะครับว่าผล test ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ โปรแกรมเขาก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่ test โปรแกรมอยู่นะครับ การ์ดจอไม่มีการสะดุดเลยนะครับ ยังหมุนไหลได้ลื่นๆนะครับ ในส่วนนี้ ผลทดสอบของมายาออกมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สกอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดเก้า นะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามา test ในส่วนของเจ้าตัว SolidWorks กันนะครับ SolidWorks นะครับ ผมเปิดในส่วนของ Task Manager ด้วยแล้วกันนะครับ ดูการ์ดจอทำงานกันนะครับ โอเค ผมกด Run Test SolidWorks ครับ เห็นไหมฮะ ซี พี ยู ทำงานแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการ์ดจอที่แปลงมาเป็น Quadro T สองพัน เนี่ย ตอนนี้ทำงานประมวลผลอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ หก องศา หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่รับได้นะครับ ในการรันงานขนาดนี้นะครับ ดูนะให้สังเกตในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู จะไม่ได้รับโหลดอะไรอะไรเลยนะครับ เป็นในส่วนของการ์ดจอนะครับที่รับโหลดนะครับ ตอนนี้การ์ดจอขึ้นไปอยู่ เก้าสิบเก้า แล้วครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ยังลื่นๆอยู่นะครับในส่วนนี้ ในกรณีนี้การ์ดจอทำงานไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทำงานได้ลื่นๆเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือการ์ดจอไม่สมบูรณ์นะครับ จะมีอาการกระตุกและค้างนะครับ แต่ในส่วนนี้ โปรแกรมสามารถรันได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการกระตุกใดๆให้เห็นนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเมื่อโปรแกรมทดสอบในส่วนของ SolidWorks เสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงสกอร์ออกมานะครับ ณ ตอนนี้ปล่อยโปรแกรมรันไปก่อนแล้วกันนะครับ การ test Spec Viewperf แสดงให้เห็นถึงการไหลลื่นของของตัว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้ ในขณะนี้ใช้ Spec Viewperf test ในส่วนของโปรแกรม SolidWorks นะครับ อ่านะครับ เมื่อโปรแกรมทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาสังเกตดูในส่วนของ Task Manager นะครับ จี พี ยู จะลงมาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่า จี พี ยู การ์ดจอของเราไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่ได้ประมวลผลนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับ ผล test ออกมานะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม นะครับ อยู่ที่สกอร์ของตัวสร้างตัว SolidWorks นะครับ ที่ test ออกมานะครับ อ่าผมขอ test แค่สองโปรแกรมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ modify ในส่วนของ การ์ดจอ บ้านๆนะครับ การ์ดจอธรรมดาหรือการ์ดจอเล่นเกมนะครับ ให้เป็นในส่วนของการ์ดจอสำหรับทำงาน Workstation นะครับ ก็ยินดี ต้อนรับนะครับ มาปรึกสามารถปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะทำเครื่องนะครับ สามารถติดต่อได้ตาม description ข้างล่างที่ผมจะเอาลงไว้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ถ้าในกรณีของการ์ดจอเพื่อนๆไม่สามารถแปลงเป็นการ์ดจอ Quadro ได้ ตรงนี้เราก็รับจูนนะครับ รับจูนในส่วนของ Rigidity ของเครื่องนะครับ ให้สามารถทำงาน ประเภทพวก SolidWorks ได้นะครับ ให้ลื่นไหลและทำงานได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มาทำเครื่องกับผมนะครับ เมื่อเครื่องมีปัญหานะครับ กรณีช่วยเหลือตัวเองนะครับ ผมจะมีไฟล์ backup นะครับอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นค่า Registry ของเครื่อง ณ วันที่ผมโมเครื่องเสร็จนะครับ ให้ลูกค้าแตกไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Registry ตัวนี้แล้วตอบ Yes นะครับ เท่านั้นนะครับจะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ค่าต่างๆที่มัน Error หรือว่าผิดปกติไปจากนี้ หรือว่ามีการอัปเดตอะไรนะครับ แล้วคอมลูกค้าเกิดอาการ Error หรือค้าง ให้ลูกค้าแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ทุกเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถดับเบิลคลิกเรียกค่าที่ผมจูนไว้กลับมาได้หมดเลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ สนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ตามที่ description ด้านล่าง ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ